บ้านโทนี่ ว่าไงซีโร่ปาร์ตี้คืนนี้งั้นเหรออืมได้เลยแล้วเจอกัน โอ้โห โอ้โหเซ็ตผมทีไรผมร่วงทุกที บ้านซีโร่
โทนี่ทำไมดูเครียดจังสนุกสนานหน่อยสิ
ก็เซ็ตผมทีไรผมร่วงมากก็จะหัวล้านเนอะ
เออก็จริงนะส่วนใหญ่จะหัวล้านเหมือนพ่อนายคงจะไม่รอดเหมือนกันนะ
นายขี่มอเตอร์ไซค์ประจำฉันว่านายก็หนีไม่พ้นหรอกซีโร่
นายไม่รู้เหรอยากันผมร่วงที่พ่อพวกเราร่วมวิจัยมาเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดู นี่ <laughs> คอมที่พ่อใช้ทำงาน
งานวิจัยแค่เริ่มใช้ตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวหัวล้านอีกเลย พ่อพวกเราตั้งใจแจกจ่ายส่วนนี้ให้ผู้ชายทุกคนนี่ไงแผนที่เก็บตัวยาส่วนนี้รหัสปลดล็อก งั้นเรามาสานต่อให้จบกันเถอะ
นายคิดว่าฉันจะโง่แบ่งยานี่ให้คนอื่นอย่างนั้นเหรอ
แต่มีคนมากมายเจอปัญหาเหมือนเรานะ
ฉันไม่สนมันต้องเป็นของฉันคนเดียว
ซีโร่อย่าทำแบบนั้นนะ
ฉันจะไปเอาสูตรยาของฉัน
ต้องตามให้ทัน ทำไมขับรถแบบนี้เนี่ยอันตรายนะนั่นน่ะ
ขอโทษที่ขวางทางครับรถชนท้ายกันนิดหน่อย
อะไรกันเนี่ยคนพวกนี้ เออถึงสักที ซีโร่
โทนี่ ฮะไม่เห็นมี
หายไปไหนอะ
มีแต่เราที่รู้นี่ ฮะดูสิมีรอยเท้าของคนอื่นด้วย
รอยยังใหม่อยู่เลยรีบตามมาเร็ว
นั่นไงเจอตัวแล้วเฮ้ยหยุดนะ ฮะจินนี่ ทำไมถึงเป็นเธอหน่อยอย่าขโมย
เออเดี๋ยวก่อน
อย่างนี้ต้องสั่งสอนเฮ้ย
นายบ้ามาได้ไงซีโร่
เฮ้ยอ่ะ
จะทำร้ายผู้หญิงเลยอย่างนั้นเหรอ จินนี่ไม่เป็นไรนะ จินนี่ทำไมทำแบบนี้
คือฉันมีปัญหาผมร่วง ตอนหวีผมก็ยังร่วงอีก บังเอิญได้ยินพวกเธอคุยกันนึกถึงตอนที่อยู่บริษัทเคยเห็นพ่อของพวกเธอเก็บงานวิจัยเอาไว้เลยแอบตามไปดู แล้วก็เจอพวกเธอพูดถึงที่ซ่อนของยานั้น ก็เลยจ้างคนไปขัดขวางพวกเธอเพื่อจะได้เอายามาก่อน
เฮ้ยยาที่ต้องเป็นของฉัน
ซีโร่อย่านะ
ฉันจะไม่มีวันหัวล้านฉันจะต้องดูเป็นหนุ่มอยู่คนเดียว
ยานี่ที่ใส่บนหัวกินไม่ได้นะ
ซีโร่
ซีโร่
แล้วโทนี่ก็ส่งซีโร่ไปโรงพยาบาล ทีหลังอ่านวิธีใช้ก่อนนะโชคดีที่ดื่มไม่หมดขวดซีโร่จำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนั้นไม่ได้เลยแล้วโทนี่ก็มอบตัวยาที่เหลือให้เคลียร์เพื่อส่งต่อให้ผู้ชายทุกคนและยังผลิตสูตรของผู้หญิงด้วย Clear Anti Hair Fall Tonic ปกป้องผมคุณก่อนสาย